ตอนนี้เรามารีวิว Rabbit Hug คาเฟ่ค่ะ นี่ตอนนี้เราขึ้นชั้นสองมานะคะ ว้าวบรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะชั้นสองนะคะ มีห้องแอร์เย็นๆด้วย แล้วก็มีโซน outdoor ด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะมีจำหน่ายกาแฟสดอาหารเบเกอรี่นะคะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อยู่แถวโซนปทุมธานีใกล้ๆเราเลย นี่โซนสวนหลังบ้านนะคะ ว้าว บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ จุดถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเนอะ เรามาช่วงเที่ยง อ่า โซน outdoor นะคะ จุดจอดรถก็น่าจะได้ประมาณหลักสิบคันนะคะ เนาะ โอ้ ใกล้ๆกับโรงงานเถ้าแก่น้อยนะคะ Rabbit Hug คาเฟ่ โอ้ยพอแล้ว เอาชาไทยหวานน้อย ไม่เอาแล้ว ตอน ร้านสวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศข้างล่างกันค่ะ นี่ ว้าว ที่นั่งเป็นคล้ายๆรังนกเลย ร่มรื่นมาก ชุ่มชื่น สดชื่นมากค่ะ นี่ signature คือน้องกระต่าย Rabbit คู่เนาะ อยู่กับพระจันทร์นะคะ อ่า โซน outdoor ข้างล่างนะคะ ก็จะมีจุดให้มาทานน้ำทานอาหารได้เนอะ เราก็ออกมาทานข้างนอกได้นะคะ ถ่ายรูปชิลๆตรงนี้นะ รูปหัวใจ ว้าว เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ เมื่อสักครู่เราดูข้างบนไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆนะ ตรงจุดนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ โอ้จัดสวนสวยมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ร้อน แดดร้อน ดูดีมีเรา เป็ด เป็ดหรือห่าน เป็ดห่าน กับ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 มีโซนให้ถ่ายรูปเยอะนะคะ จัดสวนสวยนะ ดูสิ อันนี้มุมมองจากข้างล่างมานะคะ จะเห็นร้านอยู่ข้างบนนะคะ กึบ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 ดูสิ ตัวขาวนวลเชียว แดดร้อนไหมลูก <laughs> โอเค รีวิว Rabbit Hut คาเฟ่ประมาณนี้นะคะ วันนี้พี่พาน้องทำมารีวิวแล้วนะคะ ใครสนใจก็แวะมาทางโซนนี้ได้นะคะ อยู่แถวปทุมธานีค่ะ จบการรีวิวก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันที่คาเฟ่หน้าค่ะ